เปิดตัวเลยนะคะซิงเกิลใหม่ของเราวันนี้ค่ะ
เปิด
กลับมาคู่กัน
น
ครับ
อีกครั้ง
ครับ
ูดยังไงคะที่มาที่ไปนิดนึงเจเจ
อ่าคืออย่างต้นต้นปีอะเราได้ปล่อย Didi Unexpected ไปที่เราได้ทำคู่กันอะไรเงี้ยครับผมก็แล้วพอกระแสตอบรับจากแฟนๆดี
ครับ ครับผม
แล้วก็เวลาเราทำงานด้วยกันเราก็รู้สึกถึงเคมีที่มันเข้ากันแล้วเราก็สนุกกันอะไรเงี้ยเราก็เลยได้คุยกับทางนาดาวว่าเออมันก็น่าจะแบบไปต่อกันนะ
อืมใช่ครับ
เพราะว่าทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเคมีของเจกับไอซ์เวลาไปโชว์หรือว่าเวลาทำเพลงด้วยกันมันก็แบบสนุกอะไรเงี้ยครับ
อืมใช่ครับผม
ครับอ่าไอซ์ครับ
อย่าง
คือเหมือน
รอบนี้กลับมายังไงครับ
คือเหมือนตอนตอนแรกมันมันเริ่มมาจากว่าเป็นเป็นแค่งานงานนั้นงานเดียวใช่ไหมครับผมแต่ว่าทำไปมาเรารู้สึกว่ามันมันสนุกมากแล้วแล้วเออผลตอบรับทุกอย่างมันก็ดีมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยสุดท้ายเลยก็เลยกลับมาทำกันอีกอีกรอบหนึ่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแล้วด้วยความที่ผมสองคนก็สนิทกันมากอยู่แล้วแล้วพอทำงานด้วยกันมันก็สนุกอะครับผมก็เลยก็ก็เลยทำอีกครับผม
เห็นว่า
คอนเซ็ปต์ของเพลงนี้นะคะ
นูดมันยังไง
คอนเซปต์ของเพลงนี้ก็คือชื่อเพลงว่านูดใช่ไหมครับนูดมันก็เหมือนแบบแปลตรงตัวว่าแบบเป็นการเปลือยกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็เล่นกับคำนี้ด้วยกันแบบเหมือนเพลงมันก็จะเล่าว่า
เรื่อย
เหมือนเวลาเราได้อยู่กับคนที่เราแบบชอบ หรือว่าคน
ครับ
อืม
ที่เรารักแล้วเราได้เป็นตัวเองเต็มที่แล้วเราก็ได้อยู่กับเขาโดยที่แบบเราไม่ต้องมีกำแพงอะไรเราอยู่ด้วยกันแบบสบายใจอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องคอยระวังระวังหน้าระวังหนังอะไรก็ก็
หลังหลัง
หลังหลังลูก
หลัง ระวังหลังอะไรครับผมก็เลยเหมือนแบบเราแบบเราเป็นตัวเองได้เต็มที่เราเราจะแบบทำตัวยังไงก็ได้ไม่ต้องแคร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
หลัง เออ ใช่ซึ่งเขาก็เห็นแบบเราทุกซอกทุกมุมเหมือนเรานูดอะไรเงี้
โอ้
อ่าใช่ครับผมมันก็เป็นเหมือนแบบกิมมิกนิดๆ
ยครับผม
พูดอย่างนี้คาดหวังเลยลูกเอ้ย
หน่อยๆครับ
คือแค่
เออนับบอกดูแบบว่า
ครับครับ
แค่แล้วปกก็เออดูคาดหวังนะคะลูก
ว่าเออแซ่บอยู่เป็นไง
ครับครับ
เป็นยังไง
เดี๋ยวรอรอดูครับเดี๋ยวรอดูครับ
เออมิวสิกวิดีโอจะนูดขนาด
จริง เอ็ม วีมันถ่ายไปยัง เอ็มวีมัน
ใช่นะครับ
ไหนคะเนี่ย
ถ่ายไปยัง
อ่า เอ็มวีใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับ
อ่า
ผมก็คือเดี๋ยวน่าจะได้ชมกันช่วงประมาณต้นธันวาอะไรเงี้ยครับ
อืม มันจะ
คือใน เอ็ม วี ต้องต้องแซ่บแค่ไหนคะเพราะว่า
เออเออนูดขนาดไหน
อ่ะถามตรงๆเลยต้องถอดเสื้อมั้ย
ขนาดภาพโปรโมทเออ
เนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับรอรอรอดู
<laughs> รอดูดีกว่าครับผม ถ้าผมบอกไปตอนนี้เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
เออ
อ่ะกลับมาที่ทำนองทำนองเพลงอีกที
อ่ะจังหวะ จังหวะ
<laughs> ครับ
นึงครับเพลงนี้เพลงมันทำนองเป็นยังไงอะไรยังไง
เพลงเนื้อเพลงนี้มันมีความพิเศษ
มันก็เป็น New Disco ป่ะ
อืม
อืม
ใช่ครับผม
มันจะมีความแบบฟังก์ความแบบจังหวะเด้งๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับมันจะเป็นดิสโก้ที่ที่มีกลิ่นของของฟังอยู่ด้วยครับผมก็เป็นก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันสนุกขึ้น
อืม อืม
ให้มันแบบเร็วขึ้นแล้วก็มีมีท่าเต้นที่แบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยก็เลยเลือกมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่ามันก็เป็นทางที่เอาจริงๆพวกผมสองคนก็ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้รู้สึกว่าเอออยากอยากให้เพลงไทยมีแบบแนวแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่
อย่างเองก็แต่งเนื้อร้องด้วย
อยากเห็นท่าเต้นหลายคนอยากรู้ว่า
อ่าอ่า
ครับครับ
ท่าเต้นแบบแบบไหน
อืมเพราะว่าแบบเพลงที่แล้วก็คือท่าเต้นฮิตมาก
ท่าเต้น มีท่าจำ
เอ่อ ผมรู้สึกว่ามันมันมันด้วยความที่เราไม่อยากแบบทำทำเราอยากทำให้มันแตกต่างจากดีดีด้วยอะไรเงี้ยครับถ้าเต้นมันเลยจะมีความ unique มากขึ้น มีความแบบใช้เทคนิคมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มากเต้นมากขึ้นอะไร
ใช่ครับ
อืม
ครับ
เงี้ยครับผมว่า
แสดงว่าเต้นตามยากขึ้นเหรอลูก
ยาก
มันก็มันก็มีท่อนที่จำครับผมเหมือนดี
ยาก
ใช่ใช่
ดีที่มันจะเป็นท่อนแบบนี้อะ
อ่
อ่
แต่ว่าใน
า
า
ในในนูดเนี่ยก็จะมีท่อนจำเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอติดตาม
ใช่ครับ
นี่จะโชว์คืนนี้ตื่นเต้นไหม
ครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าอย่างอย่างที่เราพูดไปว่าแบบเหมือนก่อนหน้านี้วิธีการปล่อยเพลงมันคือเราจะปล่อยเป็นแบบสตรีมมิ่งก่อนไม่
ใช่เอ็ม วี
เอ็ม วี lyrics อะไรเงี้ยครับ
ต่างๆไปก่อนแล้วสุดค่อยค่อยค่อยมาโชว์ใช่
อืม ค่อยโชว์ แต่ว่านี่คือการโชว์เปิดหัวเลย เราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับผม
ใช่ครับ
ซ้อมมาซ้อมมาเยอะแล้วเนาะ
ก็เยอะมากครับ
เยอะมากครับผม
เยอะมากครับ
เดี๋ยวจะบอกแฟนๆมั่งเกี่ยวกับเพลงนี้ แล้วก็โชว์คืนนี้
ครับ ก็อยากให้ทุกคนอ่าติดตามกันนะครับ ก็จะสามารถฟังสตรีมมิ่งได้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับผมเวลาเที่ยงคืนเลยครับ
ใช่ครับ ก็คือมันมันคือคืนวันที่ ยี่สิบสอง ไปวันไปวันที่ ยี่สิบสาม เที่ยงเที่ยงคืนวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสาม ก็คือเหมือนว่าเราเราดูแฟนโทเปียจบเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปก็คือฟังได้เลยครับผม
นิดหนึ่งไหม
ครับ
เจท่อนเพลงนี้เจงเขียนเขียนท่อนแรปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ครับก็คือผมจะมีส่วนในการเขียนท่อนแรปด้วย แล้วก็มีการปรับปรับเนื้อหรือว่าแบบใช้ให้มันเปลี่ยนมาเป็นคำของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยก็คือจะมีวันที่แบบผมไปนั่งทำบ้านไอซ์ก็คือไอซ์ก็จะช่วยผมแบบ
ใช่ ใช่ครับ
ช่วยกันแก้นู่นแก้นี่ด้วยอะไรเงี้
ใช่
คือ
ยครับผม
ครับผม
คือแสดงเพลงนี้เรา brainstorm กันเลยสองคน
ใช่ครับผม
ใช่ครับก็คือก็คือจะเป็นพี่เจมนทนเป็นคนเขียนเนื้อทั้งหมดมาก่อนแล้วก็ผมก็จะเอามาเคาะเคาะอีกทีให้มันเป็นคำผมอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนท่อนแรปก็เป็นผมขึ้นโครงแล้วก็ไอซ์ก็มีส่วนช่วยด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ฝากอีกทีนะฝากเพลงซิงเกิลนี้
ครับ
ครับผมก็อยากจะฝากด้วยนะครับผมเพลง Nude ครับผมก็สามารถฟังได้วันที่ ยี่สิบสาม นี้ครับผมสตรีมมิ่งทุกๆสตรีมมิ่งเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เอ็ม วี ก็จะตามมาติดๆเลยครับก็อยากจะฝากเพลง Nude ไว้ด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคครับโอเคขอบคุณค่ะโอเค
ฝากด้วยครับ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟ
ถ่ายรูปค่ะ